ดีจ้า วันนี้มากิน ตำมะม่วงค่ะ ตำนะคะ ไม่ใช่ยำนะคะ เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆเลยค่ะ ก็มีผัดซีอิ๊วด้วยค่ะ แต่ไม่ใส่ผักนะคะ ผัดซีอิ๊วน่าทานไหมคะ ผักไม่ใส่ค่ะ เพราะเด็กไม่ชอบผัก ผัดให้เด็ก มาค่ะ ลุยเลยค่ะ
ใครออกไปผมเล่นด้วยนะครับพวก
มันก็กินผัดไทยเลย อืม ไม่ใช่ผัดไทยหรอ เป็นผัดซีอิ๊วอ่ะ แล้วค่อยกินยำมะม่วงทีหลัง กินแล้วมันจะปวดท้องค่ะ นี่ค่ะ กัน
ฮะ
กินกับแม่ไหม
ฮะ
กินกับแม่ไหม
กิน กินเลย
อร่อยมาก
เตเต โหล
อืม
โหลจะกินไหม
อืม
เล่นหมดเล่นหมดเลยดี แม็กใหม่มา มา เต้น่าจะกินปืนถาวรนั้นอะ ก็ ลอยมาเลย เต้เมื่อกี้เราไปปลอมเสียงเป็น กับน้องมาเลย ไม่มีใครเปิดไมค์คุยกับเราเลยทุกคน โคตรบ้าเลย วิธีการกระโดดขึ้นไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม
แม่ แม่ อีไปได้ไหม กินคนเดียวเลยนะ
อืมมาดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินเลย
อ๋อ
กินเลยกินเลย
อร่อยมากเลย
เปิดแล้วไป ต้องอูเรือเป้าสนามบินเลย
นี่พอก่อน จำมะม่วงต่อ
เองรู้เปล่าเมื่อกี้มันมีคนร้องโปรของเรา เมื่อกี้เราตีอยู่เอาตีอยู่ร้องโปร
โอ้ยเผ็ดมากเลยเนี่ย อืมแดงแป๊ดเลยอะ แดงแป๊ดเลย
รู้ป่ะถ้าเองมาอยู่บ้านเรารู้ป่ะเองจะได้กินอะไร
อืม
ส้มตำ ญี่ปุ่น
อืมเผ็ด
โอ้ มาจ้า สี่มือแล้วกลับมาแล้วเตะ เฮ้ยมึงมาจากไหนได้อีก
อย่างมะม่วงหน้านี้มะม่วงแพง
เฮ้ยเตะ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 
มะม่วงแพงมากเลย
คนเหรอคนเหรอ
โลละเจ็ดสิบ
คนเหรอเฮ้ย
อืม
ไม่มันมีฮายาโตะอ่ะมันมีฮายาโตะ เตะยิงมัน เตะเตะมันวิ่งมาชุบได้วิ่งมาชุบได้เลย วิ่งมาวิ่งมา
สุดยอดเลยนะ
โอ้มันซ้ำอ่ะ
เผ็ด
สวย
ใช้มือใช้มืออร่อย
สวยฝีมือเราหายแล้ว
ช้อนไม่อร่อย
เตะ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 คน คนคนคนหลังหลังหลังเออข้างหลังข้างหลังหลังหลัง คนในมุม
แลบลิ้นยาวๆออกมาจะได้เป็นปอบ
อะไรกูว่าแล้วเตะเข้าไป
อืม
ว่านะเต ยี่สิบแปดเรา ลดยี่สิบแปด
ใช้มือกินจะอร่อย
คือครับ
เลียนิ้วด้วย
ลองบอกเขาลองไปดู บอกไป
อืม
ปันโคราชและจะไม่ต่อที่บ้านยายโอนี่เป็นไง บ้าง ทาง
เผ็ดมากๆ ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว
นะ เอาไป ไปไหน กี่โมงกลับกลับมากลับมาบ้านกี่โมง เนี่ย ได้เดี๋ยวเล่นสิ เดี๋ยวเล่นสี่สี่รอ
ยำใส่ปูจะอร่อยมาก
เล่นสี่สี่รอ ตามไปโตที่บ้านยายตรงนี้เป็นไงบ้าง
มันมีแต่พริก
สวัสดีครับได้อยู่
มันไม่มีมะม่วง
ได้อยู่ไหมอยากได้สารพีอ่ะ ไม่รู้
เผ็ด
เล่นด้วยไหมครับแต่เราไปอ่ะ โอ้ตอนจี้เลย ไม่มีเวลาตั้งแล้วเล่นด้วยไม่มีใครเปิดไมค์เลย ไม่ใครเปิดไมค์เลย เอ้า อ้าวปั๊บเป็นคนนี้เลย
อืม
โอ้
มาก
เดี๋ยวนะ มาดิ มันไปไหนวะ สี่ลมหนึ่งใช่ไหม สี่ลมหนึ่งใช่ไหม สี่ลมหนึ่งอะ สี่ลมหนึ่งอะครับ มาดิก็มาดิครับ
เดี๋ยวไปหยิบนี่ก่อน เป็นหนังปลา
ไม่ไกลเหรอไม่ไกลเหรอ ไม่ไกลเหรอครับ อ่า
กันครับ กันครับไปซื้อเป๊ปซี่มากินหน่อยลูก แม่เผ็ดแล้ว
ครับครับ
กันครับ
เปล่าเลย
กันครับ
เลย
ไม่ได้ยินหรอกเล่นเกม
สิ่งที่คนจะรอแล้ว
ดูดิ ดูท่านผู้ชม อืม
อืม
แดงแป๊ดเลย
อืม อืมอืม อืม
เผ็ดมาก หนังประกอบหวาน
แล้วเราถึงยังอ่อน
อืม
เอาอัดตัวโอ้
กินไปเรื่อยน้ำตาไหลไปเรื่อย
คุณคืออัดตัว
เผ็ด
ใส่มันไม่ใช่เหรอคนหัวกระเสือ
ขายของเมื่อเช้าฝนตก ฝนฝนเต็มเต็มเลย ก็ยังดียังขายได้ ท่านผู้ชมคนไหนที่ดูอยู่นะคะ ฝากช่องน้อยๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
รู้นี่หว่า ผมโดน
อืม หาเพชรเหรอ เดือนนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นวันเกิดของน้อง กันนะคะ ยี่สิบเจ็ดกันยา วันอาทิตย์ค่ะวันเกิดน้องกันแล้วค่ะ เดือนหน้าก็ เป็นวันเกิดของน้องนัทนะคะ น้องนัทวันที่ยี่สิบแปดน้องกันยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา
กินอะไรอ่ะ
ยำมะม่วงค่ะ
ป้อนหน่อยดิ
ออกมาครับอย่าเปิดครับ สวัสดียังครับ
ดีครับ
นั่งดีครับเรียบร้อยครับ บอกท่านผู้ชมนี้ว่าเป็นวันเกิดใคร วันที่ยี่สิบเจ็ด
วันเกิดผม ครับผม วันเกิดผมเอง
Happy Birthday ผมด้วยนะครับเดี๋ยว เข้ามา
Happy birthday ครับผม
เดี๋ยวเข้ามา ดูเดี๋ยวนมใหญ่ๆไหมครับ
เอ้ยแม่เดี๋ยวรู้แสบนม
คนอะไรไม่อายเลยอ่ะ
บ้า
อืมท่านผู้ชมดูอยู่นั่นอ่ะ
มาแต่ดิ
กินไหม
ป้อนหน่อย คำเดียวนะเอานิดเดียว
เผ็ดมาก
โอเค
อืม แสดงว่ากันเก่ง กันกินไม่เผ็ด
คำเดียวเอานิดเดียวพอ มันเริ่มมา
ผัดซีอิ๊วไม่กินอ่ะ
มันเริ่มมาความเผ็ดอะ ขออีกดิ
พรุ่งนี้ต้องกันก็ไปเรียนพิเศษใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวเรียนพิเศษเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปไปด้วย
อืม จะทำกับข้าวให้ดูก็ไม่มีเวลานะคะ ไม่มีเวลาจะได้ทำเลยค่ะ
มีคนเดียวแล้ว
ตื่นตีสี่ไปขายของค่ะ กลับเข้ามาหกโมงเก้าโมงค่ะ กลับเข้าบ้านเก้าโมงทำกับข้าวเลยค่ะ เป็นวันพุธก็ต้องออกไปขายของเลยค่ะ เช้าเย็น ขายเช้าขายเย็น ใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพ ไม่หาไม่ดิ้นรนไม่ได้กิน ไม่เหมือนบ้านนอก บ้านนอกทำอะไรก็ได้กินหมด อยู่กรุงเทพไม่มีตังค์ไม่ได้กินนะคะ อดค่ะ
ขอคำหนึ่ง
ยิ่งบางคนเช่าบ้านอยู่ เช่าบ้านอยู่ สิ้นเดือนมันก็ต้องจ่ายค่าบ้านค่างวดรถ สิ้นเดือนมีคนเป็นคนที่มีค่าค่ะ ต้องดิ้นรนกันต่อไป เผ็ดค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ
อร่อยจะตาย
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ไลค์กดแชร์
ฝากห้องครับ
อย่าลืมสองพี่น้อง
พูดดีๆครับหันหน้ามาครับ
สองพี่น้องกันนัดกทมนะครับ
Channel ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากช่องเล็กๆสองพี่น้องกันนัดพลมค่ะ สวัสดีค่ะ เผ็ดพูดไม่ถูกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ